สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องไก่ๆกับขอสวัสดีครับมือนี้ฝนตกลิ้น ไปเก็บผลผลิตดอกแคครับ ดอกแคเป็นรายได้อย่างหนึ่งในครอบครัวพี่น้อง เอาสวัสดีหรือยังครับสวัสดีหน่อย เร็วเร็วเร็วสวัสดีสวัสดี
แห้ง
สวัสดีเร็วเร็ว
เลยครับ
เออ ยูโรทำอะไรครับ เอาดอกแคใส่ถุง
เอาลูกค้าไข่ผม
ส่งลูกค้า
ผมลูกค้า
ครับผม
ครับผม
อ่านี่คือดอกแค แคครับ สินค้าในท้องถิ่น ปลูกไว้ก็ได้ผลผลิตเพิ่นพี่น้อง ถือว่ามี มีประโยชน์ ปลูกเป็นป่าได้ครับ ต้นแคก็ปลูกเป็นป่า ไปคือกันครับ อยู่สวนก็ อยู่ป่าหน้ายุโรปก็ปลูกหลายอย่างต้นม่วงต้นย่างต้นประดู่ มีหลายต้นแต่แต่หันบ่มี มีหลายพันธุ์แต่บ่มี หลายต้นครับต้นละเล็กละน้อย ต้นย่างได้ร้อยหนึ่งครับ ร้อยกว่า ต้นประดู่ก็หาหกต้น ปลูกไปครับที่หน่อยเขาก็ปลูกไปหลายๆ ครับ เอา เอา ฝนตกพี่น้องบ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะ นี่ของพายุยังยังอยู่ครับ
ใส่สองถุง
อ้าว ยูโรใส่ถุงเก็บหรือยังครับ เก็บใส่ลูกเก็บใส่ลูกเก็บใส่ช่วยกันเร็วๆเออ
ยังไม่หมด
ใส่ให้หมดเลยคนเก่ง
หมดแล้ว
อืมยูโรเก่งมากเลย
ยังไม่หมด
อืม
มานี่มานี่
นิ่มนิ่ม
อืม
นิ่มนิ่ม
ครับ
มาเร็ว
บ้านเฮาก็
โล
อยู่ในท้องถิ่น
โลมากินยาสิงโต
ภาคอีสาน
ยาแก้ไอสิงโตลูก
บ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัด
นะฟ้า
เอาถุงมาให้ย่าหน่อย
สกลนคร ได้ทำนา
เอามากินยาแก้ไอสิงโต
ทำสวน
นี่
นะฟ้า
สวนก็เฮ็ดสวนดอกแคครับ
ยาตามกินตอนเย็น
ปลูกไว้
ตอนนี้
หลายครับยี่สิบกว่าต้น
เดี๋ยว
ได้ผลผลิตส่ำนี้ครับเก็บทุกมือได้
อ้ายาสิงโต
มือละ หาบคุหรือว่า สองถังสองถังดำครับสอง
ว้าว
เอาเอา เอาอ้ำ
เอามือใดบ่ได้เก็บ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำดีๆมันจะหก
บางมือก็
เอาเร็วๆ
ได้หลายครับมันกับบานพร้อมครับพี่น้อง
เอามันไออ่ะ
ถ้าเฮาเก็บทุกมือก็ มันมีดอกบานครับดอกบานบ่หลาย พอดีพอดีครับผม
กินให้หายไม่หายไม่ได้กินน้ำโค้กนะ ไม่ให้กินน้ำโค้ก อ้าวก่อน
นี่คือเป็นรายได้ของครอบครัว
น้ำองุ่น
นี่ครับ
โอ้คนเก่งคนเก่งกิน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 โอ้เก่งเก่ง กิโลเก่งมาก
สินค้าในท้องถิ่น
มาหนึ่งสองสาม